สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับนะครับทุกท่านเข้าสู่ Mcford Channel กันอีกแล้วนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้แม็กจะพาไปชม 4 ประตูหรือ DBL Sport นะครับ ราคาค่าตัวจะอยู่ที่ 974,000 บาทนะครับ วันนี้มาสีเทาดำเลยนะครับ ก็ต้องบอกว่าสีพิเศษในรุ่นนี้คือสีส้มนะครับ เพิ่ม 10,000 บาทนั่นเองนะครับ ก่อนจะรับชมนะครับ เดี๋ยวแม็กพาไปดูนะว่าหน้าตาเขาเป็นอย่างไรกันนะครับอ่ะมาที่ด้านหน้าเลยนะครับ ด้านหน้านะครับ กระจังหน้าฟอนต์ FORD นะครับ ตัวหนังสือสีดำนะครับ พร้อมกับรังผึ้งนะครับ มาด้วยสีดำเหมือนกันนะครับ หรือว่ากระจังหน้า Raptor นั่นเองนะครับ จะมีไฟ LED 3 ดวงด้านบนนะครับ ตัวนี้นะ ลูกค้าสามารถเลือกติดไฟได้หรือไม่ติดไฟได้นะครับ ถ้าลูกค้าบางคนกลัวมีปัญหาเรื่องไฟก็ไม่ต้องติดนะครับ อันนี้ก็จะได้หน้าตากระจังหน้าแบบนี้เลยนะครับ ไฟนะครับเป็นไฟ C-Clamp เป็นไฟ multi-reflector แบบ LED นะครับ คันนี้นะครับที่รถดูดุดันขึ้นนะครับ ใส่ครอบไฟหน้าตรงรุ่นของเขานะครับ จะมีโลโก้ Ranger สีแดงมาให้นะครับ ตัวนี้นะจะมีไฟนะครับ daytime นะเส้น daytime นะครับ ไฟเลี้ยวไฟสูงไฟต่ำในโคมเดียวกันนั่นเองนะครับ ถัดมานะครับที่กันชนหน้ากันชนหน้านะครับ ตัวนี้จะเป็นสี two-tone นะแม็กบอกก่อนว่าตัวนี้มีเซ็นเซอร์มาให้ทั้งหมด 4 จุดนะครับ ด้านหน้านะ ไฟตัดหมอกนะครับมีให้นะครับ ตัวนี้จริงๆอ่ะมีตั้งแต่รุ่น XLT แล้ว แต่คราวนี้มันจะมีความไม่เหมือนกันคือ ตัวนี้จะเป็นไฟ LED ไฟตัว XLT จะเป็นไฟไฮโดรเจนนะครับอ่ะตรงกลางนะครับจะเป็นช่องอินเตอร์คูลเลอร์นะระบายความร้อนนะครับ แล้วก็กันชนหน้าเห็นไหมครับจะเป็นสี two-tone นะเป็นสีโครเมียมนะครับ ตัดกับสีตัวรถนะเห็นไหมตัดกันนะห่วงลากจูงนะครับมีมาให้ทั้งสองห่วงเลยนะครับความพิเศษ ฝากระโปรงนะครับแบบ aerodynamic นะตัวนี้ หรือเรียกกันว่าเขาเรียกทรง power dome นะครับตัวนี้ก็ช่วยในเรื่องของการขับขี่นะครับ มาดูด้านข้างกันบ้าง ด้านข้างนะครับ ซุ้มล้อนะครับขนาด 3 นิ้วนะ เดิมๆจากโรงงานเลย
ขอโทษขอโทษเอาซุ้มล้อใหม่ขอโทษ
โอเค เดี๋ยวมาดูกันที่ซุ้มล้อนะครับ ซุ้มล้อขนาด 3 นิ้วนะครับ ตัวนี้เดิมๆจากโรงงานเลยนะครับ ก็สามารถติดตั้งเพิ่มเติมได้นะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบแบบปักหมุดหรือแบบเรียบนะ 6 นิ้วจัดได้เลยนะครับ ปีกนกนะครับเป็นปีกนกอิสระแบบ 2 ชั้นนะครับ ตัวนี้นะมาพร้อมกับโช้คอัพนะครับ 2.0 monotube นะครับ ในรุ่นสปอร์ตแล้วนะก็ต้องบอกว่าเป็นโช้คอัพนะครับที่เรียกว่าเพิ่มความนุ่มนวลในการขับขี่มาก ๆ เลยนะครับแม็กนะครับแล้วก็ยางนะตัวนี้ต้องบอกว่ามานะครับด้วยตัวรถแม็กขอบ 18 นะครับล้ออลลอยนะครับสีดำตัดสีโครเมียมเลย ยางนะครับเป็นของกู๊ดเยียนั่นเองนะครับซีรีส์ยาง 25565 R18 นะครับตัวนี้ เป็นหน้า drift หลัง dump นั่นเองนะครับ กระจกมองข้างนะครับเห็นไหมความแตกต่างแล้วฮะจะเป็นสีกาไฟนะครับเป็นกระจกไฟฟ้าสีกาไฟนะครับตัดไฟเลี้ยวแบบ LED สีส้มนะครับฟิล์มนะครับเราติดให้แล้วนะครับทั้ง4บานเลยฟิล์มเซรามิกนะครับแม็กบอกย้ำนะเพื่อนๆสามารถเลือกเปอร์เซ็นต์ได้นะ40 60 80 เลือกได้ อันนี้นะครับกันสาดแท้จากโรงงานเลยความแตกต่างมีอยู่นะถ้าแท้นะเพื่อนๆดูได้เลยว่าจะไม่มีโลโก้ฟอร์ดเลยนะครับนี่คือแท้จากโรงงานเลยนะครับเบ้ามือนะครับเพื่อนๆสามารถเลือกได้จะติดหรือไม่ติดบันไดข้างนะครับเดิมๆของตัว Next Gen 2023 มีมาให้นะครับใช้งานง่ายนั่นเองนะครับอ่ะเดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในกันนิดนึง ห้องโดยสารนะครับเป็นคอนโซลแบบใหม่นะตัวนี้นะ ไล่กันตั้งแต่ อ่ะพวงมาลัยเลยแล้วกันนะพวงมาลัยนะครับเป็นพวงมาลัยไฟฟ้าแบบ 100% นะตัวนี้นะครับจะมี cruise control ให้ด้วยนะครับแล้วก็ตัว lane keeping นะครับตัวนี้นะมีให้ด้วยนะในรุ่นสปอร์ตนะ หน้าจอนะครับด้านหลังเห็นไหม8 นิ้วนะครับตัวนี้นะรองรับนะครับ ภาษาเมนูภาษาไทยนะครับจอกลางนะครับ จอกลาง 10.1 นิ้วนะครับรองรับ Apple CarPlay Android Auto แล้วก็ Sync 4A นั่นเองนะครับตัวนี้ สามารถสตาร์ทรถผ่านมือถือได้เช็คตำแหน่งรถผ่านมือถือได้แล้วก็ เปิดรถผ่านมือถือได้นะครับ แอร์แยกซ้ายขวานะครับของใครของมันเลยนะครับใช้งานง่ายนะด้านล่างจะมี Wireless Charger ให้นะครับแล้วก็ Type C และ USB ให้นะครับสามารถปรับโหมดการขับขี่ให้ได้ด้วยนะหัวเกียร์เป็นหัวเกียร์แบบสั้น6 สปีดนั่นเองนะครับตัวนี้เห็นไหมก็จะมีช่องวางแก้วน้ำมาให้ด้วยมาดูห้องโดยสารด้านหลังกันนิดนึง ห้องโดยสารด้านหลังนะครับก็กว้างขวางเลยนะครับอย่างที่แม็กบอกไปว่าคนที่สูงนะครับไม่ติดศีรษะแน่นอนสูง170เนี่ย170กว่า180เนี่ยนะครับศีรษะไม่ติดแน่นอนนะนั่งสบายนะครับมีแอร์หลังให้ด้วยนะพร้อมกับช่องเสียบไฟนะครับตัวนี้แอร์แบ็กนะครับมีด้วยกันทั้งหมด6ลูกนะครับ ในรุ่น4ประตูของเรานะถ้า cab จะมี2ลูกนะครับอ่ะมาที่ด้านหลัง เริ่มกันที่ตัวนี้เลย ขอบหรือกันรอยนะกันรอยขอบท้ายกระบะนะครับตัวนี้ก็อย่างที่แม็กบอกไปว่าสามารถติดตั้ง roll bar หรือ sport bar ได้โดยที่เราไม่ต้องทำการเจาะแต่อย่างใดนะครับแค่เปิดมันก็ใส่เข้าไปได้แล้วนะครับอันนี้ก็เพิ่มความนะครับปลอดภัยของขอบกระบะนะ โช้คอัพนะครับเป็นโช้คแบบโช้คไขว้นะโช้คหลังนะแล้วก็เป็นโช้คที่แยกออกมาจากตัวถังหรือเชสซีทำให้รถนะครับเข้าโค้งและทรงตัวได้ดีมากๆก็ต้องเรียกว่าเพิ่มความปลอดภัยให้เราด้วยนั่นเองนะครับ บันไดข้างรับน้ำหนักได้100กิโลกรัมที่ถามหากันมาเยอะมากๆนะครับในรุ่น X Plus จะมีตั้งแต่รุ่น XLT ขึ้นไปนะครับบันไดข้างนะอ่ะมาท้ายกระบะกันบ้าง ท้ายกระบะนะครับ เบรกนะครับไฟเบรกดวงที่3นะครับมีที่มือเปิดนะครับ พร้อมกับโลโก้สปอร์ตนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะจะมีกล้องมองหลังให้นะครับ พร้อมกับเส้นกะระยะนะครับในรองรับนะครับ หน้าจอ 10.1 นิ้วด้านในนะ ตัวนี้จะมีเส้นกะระยะให้ด้วยนะครับ Ranger นะครับที่ปั๊มมาในตัว Next Gen 2023 สามารถติดตั้งสติกเกอร์หรืออะคริลิกเข้าไปได้นะครับ กันชนท้ายเห็นไหมมีเซ็นเซอร์หน้ามีเซ็นเซอร์หลังให้นะครับ แล้วก็ความพิเศษของตัวสปอร์ตนะครับ สีเห็นไหมจะเป็นสีดำนะครับ ตัดกับสีรถนะ อันนี้นะจะตัดกันเห็นไหมความพิเศษ ไฟส่องป้ายทะเบียนมีให้นะครับ แล้วก็ด้านล่างจะมียางอะไหล่ให้ด้วยนั่นเองนะครับ เดี๋ยวแม็กพาชมฝาท้ายแบบผ่อนแรงนะครับ ตัวนี้ได้ติดตั้งโช้คอัพ GT Pro เพิ่มเข้ามานะครับ ดังนั้นดึงมาปุ๊บ smooth มันจะ smooth มากๆนะครับ ด้วยที่ฝาท้ายเป็น Easy Lift อยู่แล้วนะครับ และติดโช้คอัพ GT Pro เพิ่มเข้ามานะครับทำให้การเปิดฝาท้ายนะครับนุ่มนวลมากๆนั่นเองนะครับไม่ต้องกลัวพังนะอันนี้นะเพื่อนๆรับประกันแน่นอนนะครับ แล้วก็ liner ที่ใส่มาให้เนี่ยต้องบอกว่าแบบเรียบเลยนะครับ ใช้งานง่ายเห็นไหมนี่ขนาด4ประตูนะ ลึกนะครับ แล้วก็ขนได้เยอะมากๆเกิน 1 ตันแน่นอนนะครับ กับตัวนี้นะ เพราะว่าอย่างที่แม็กบอกว่าตัวนี้แหนบเราอ่ะมี 4 เส้นบน 3 ล่าง 1 นะครับ รับน้ำหนักได้เกิน 1 ตันขึ้นไปแล้วเพื่อนๆนะครับสามารถเลือกเสริมแหนบรับน้ำหนักได้มากขึ้นด้วยนะครับ ตัวนี้ก็มีลูกเล่นอย่างเช่นไม้บรรทัดนะครับ มีให้ตัว C นะครับตัวล็อกไม้หรือล็อกเหล็กมีให้นะครับ ก็สามารถทำงานช่างได้เลยนะครับ ก็ เข้าคู่กับ liner ที่เราให้มานะครับ ไม้พาเลทเนี่ยขนของได้สบายๆเลยนะครับ ก็ต้องบอกว่าเป็นยังไงบ้างกับตัวสปอร์ตนะครับน่าจะชอบถูกใจลูกค้าทุกท่านอยู่นะครับ แล้วช่วงนี้มีโปรโมชั่นหรือแคมเปญดีๆนะครับ สามารถ ทักการสอบถามเข้ามาได้นะ ที่ช่อง Mcford Channel นะครับ มีโปรดีๆให้นะครับ กับรุ่น 4 ประตูของเรานะ ยังไงลูกค้าท่านไหนนะครับ ที่กำลังมองหานะครับ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นสปอร์ตหรือ XLT หรือว่า Wildtrak นะ รวมไปถึงนะครับ Everest ตัวนี้นะครับก็จะมีโปรโมชั่นให้นะครับ ลองสอบถามโปรกันเข้ามาก่อนนะครับ แล้วก็ฝากเบอร์โทรไว้ด้วยนะครับ สายด่วนเผื่อนะครับ ติดต่อไม่ได้ก็ 082 002 0511 ยังไงวันนี้แม็กฝาก DBL นะครับสปอร์ตคันนี้ด้วยสีเทา ต้องบอกว่าน่าจะโดนใจอยู่ เดี๋ยวคลิปหน้าจะพามาชมคันไหน เดี๋ยวติดตามคลิปนี้แม็กไปแล้ว สวัสดีครับ